รู้ไหมแม่ที่ดินที่นี้แม่อย่าเพิ่งขายนะแม่ เพราะว่าแม่ขายแม่ก็จะเอาตังไปไม่ได้ตอนที่แม่ตายไปหนูจะใบบุญจะทำให้เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมคนที่ไม่มีที่พักอาศัยและจะแม่ได้บุญบารมีแม่อย่าเพิ่งขายนะครับ
อืม ตกลงใบบุญไม่ให้แม่ขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วใบ
คันเฮาตายไป
อ่าค่ะ
เฮาเฮาก็เอาทรัพย์สินเงินทองไปบ่ได้ คันเฮาสร้างเป็นที่ปฏิบัติธรรมให้คนยากไร้มันเป็นที่พักพิงของคนยากไร้เฮาตายไปเฮาก็ได้บุญ
อืม แล้วแม่แบ่งขายได้ไหม
บ่
เหรอลูก ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ขายไม่ได้เหรอ
บ่
จะยกเป็นที่ปฏิบัติธรรมทั้งหมดเลยลูกป่ามันเยอะมากเลยนะเนี่ยดูดิ ดูสิ ตกลงไม่ให้แม่ขาย
บ่ เฮาต้อง เฮาต้องเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเลยให้เป็นที่พักพิงของคนยากยากไร้
อืม แล้วหนูไม่เสียดายที่พื้นนี่เหรอลูก
บ่
เหรอครับ
เพราะว่าที่พื้นนี้เฮาตายไปเฮาก็เอาหยังไปบ่ได้
อ๋อ นั้นแม่จะให้แม่เก็บไว้ทั้งหมดเลยเหรอ แม่แบ่งขายได้ไหม แบ่งสักนิดนึงสักห้าไร่อย่างนี้ได้ไหม
บ่
ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวแม่ขอคิดดูก่อนนะ โอเคไหมครับ